ค่ะ ต่อไปนะคะ เอ่อ แม่หมอ OPELCAT จะดูเรื่อง ความรักของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ ความรักของผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ย เอ่อ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อึดอัดนะคะ ช่วงเนี้ย เอ่อ ความสัมพันธภาพของคุณเนี่ย มันดู เอ่อ เหมือนกับว่าอยากพักอะค่ะ เหมือนกับว่ามัน ยืดเยื้อมาพอสมควรนะ ความสัมพันธ์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูดีอยู่ แต่เป็นช่วงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหน่ายใจค่ะ เอ่อ ความสัมพันธ์เหนื่อยหน่ายใจ แต่ว่าต่อไปเนี่ยมันก็ต้องรอการพัฒนาต่อไปนะคะ ถ้าคุณพัฒนาความรักของคุณเนี่ย ต่อไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ นะ อาจจะไม่ทันใจคุณ รักเขาแล้วเขาหวังผลตอบรับให้เขารักเราเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจีบใครแล้ว รอการเขาก็ยังไม่บอกสักทีนะ ว่า อืม เอ่อ ฉันรักคุณหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หรือตอบรับรักคุณอะไรโดยทันทีทันควันนะคะ ก็ต้องใช้ความเพียรพยายาม เอ่อ ช่วงนี้คุณจะต้องตามตื้อตามง้องอนนะ ซึ่งเขาก็เล่นตัวพอสมควรนะคะ อืม เอ่อ เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องทาง เอ่อ คนที่มีครอบครัวก่อนนะคะ คนที่มีครอบครัวเนี่ย ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็ดูพัฒนามาในทางที่ดีนะ สักระยะแล้วนะคะ เอ่อ ความรักก็นิ่งๆอยู่นะ ค่อยเป็นค่อยไป นะ เอ่อ หมายความว่าคุณต้องสร้างความเข้าใจให้มากกว่านี้นะคะ คุณต้องปรับความเข้าใจนะ ปรับทัศนคติหลายๆอย่างนะ กับ เอ่อ คู่ชีวิตของคุณให้มากขึ้นนะ ให้ดีขึ้นนะ เอ่อ เอ่อ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ คุณต้องปรับความเข้าใจ ปรับความสำคัญนะ จะต้อง action หน่อยในเรื่อง เอ่อ ชีวิตรักของคุณนะ ไม่ใช่ว่ามัวแต่ทำการเครียดเรื่องการเงินนะ แล้วก็เรื่อง เรื่องความรักเลย เอ่อ นิ่งๆไปนะคะ เหมือนกับว่าไม่สน เหมือนกับว่าไม่สนอกสนใจอะไรเขาเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดการ การงอนขึ้นนะคะ หมายถึงว่า เอ่อ แฟนคุณคู่รักคุณเนี่ยก็จะงอนคุณนะว่า เอ่อ คุณมัวแต่ยุ่งกับเรื่องการงานการเงินนะ เนี่ยมันเป็นเรื่องของการหาเงินนะคะ ได้เจ็ด of Pentacles เนี่ย คือคุณเนี่ยจะจิตใจเนี่ยขวักไขว่แต่เรื่องหาเงินนะคะ ให้กับ ให้ครอบครัวนะ ทีนี้ การพักผ่อนที่จะใช้ เอ่อ ใช้ชีวิตกับการพักผ่อนกับ เอ่อ คู่รักคุณเนี่ย ก็ไม่ได้ค่อยสนอกสนใจเอาอกเอาใจใส่เขานะ ก็จะเกิดการงอนขึ้นนะ เนี่ย เอ่อ ได้ Nine of Swords นะคะ Nine of Swords เนี่ย ความหมายก็คือคิดมากคู่คุณเนี่ย อันนี้คุณนะคะ นะ มัวแต่เร่งรัดนะ เอ่อ ปลูกผักปลูกหญ้านะ สร้างพืชผลนะ ซึ่งมันก็งอกเงยดี นะ แต่ทีนี้เนี่ย คุณก็เลย เอ่อ ขาดไปในเรื่องของเอ่อการการเอาอกเอาใจนะเอาใจใส่ครอบครัวนะอาจจะ ชวนคุณไปไหนคุณก็ไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้มีเรื่องที่ แฟนของคุณเนี่ยคิดมาก นะ ก็เลยพานคิดมากไปเลยคิดว่าคุณเนี่ยไม่ ไม่เอาอกเอาใจใส่เขานะก็เกิดการอารมณ์เสียนะ เอ่อ มีการเถียงมีการถามนะมีการถกเถียงกันอยู่อยู่บ่อยครั้งค่ะ เออ แล้วก็เขา แฟนของคุณเนี่ยเอ่อ ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลคือคุณพยายามอธิบายว่าคุณจะทำทำมีเรื่องการงานการเงินเข้ามากำลังเครียดอยู่นะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่ารักเขาน้อยลงนะแต่ว่าแฟนของคุณเนี่ยก็ เอาเอาแต่ใจตัวเองค่ะไม่ค่อยมีเหตุผลไม่ฟังสิ่งที่คุณพูดนะสิ่งที่คุณให้เหตุผลไปนะก็เอาแต่น้อยใจเอาแต่คิดว่าคุณน่ะไปมีกิ๊กมีกั๊กหรือเปล่าอะคุณเอาใจออกห่างหรือเปล่า คุณไม่สนใจเขานะอารมณ์เขาก็จะบูดบึ้งนะนะก็คือคุณต้องบอกแฟนคุณนะว่าให้ควบคุมอารมณ์หน่อยใช้เหตุผลกับคุณหน่อยนะไม่ใช่เอาแต่งอนเอาแต่แบบ เออ ไม่มีเหตุมีผลกับคุณนะ เออเรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวคุณเนี่ยก็มัวแต่หาแต่เงินเงินแหละค่ะทีนี้ไม่ไม่เอาใจแฟนแฟนก็เลยงอนว่างั้นเถอะนะอันนี้คนมีครอบครัวนะคะเอ่อได้ King of Cup ค่ะก็เป็นเรื่องของอารมณ์อีกอะค่ะอารมณ์ความรู้สึกนะคะเอ่ออารมณ์ความรู้สึกเนี่ยก็ มักจะผิดหวังค่ะนะผิดหวังคุณผิดหวัง ผิดหวังในเรื่องการทำความเข้าใจกับเอ่อคู่รักของคุณนะเอ่อผิดหวังว่าเขาไม่มีเหตุมีผลอะไรเลยเอาแต่อารมณ์นะนะเอาแต่สิ่งที่ไม่มีเหตุผลมัวแต่งอนมัวแต่เอาเรื่องอะไรไม่รู้จุกจิกขี้บ่นน้อยใจโดยที่ไม่มีสาเหตุไม่มีเรื่องราวไม่สมเหตุสมผลนะคะคุณก็เลยทำให้คุณเนี่ยหงุดหงิดใจนะขี้โมโหล่ะค่ะโมโหอ่ะอืม โมโหก็เลยอาจจะแวดแวดใส่เขาไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็พาให้คุณหงุดหงิดหน่อยคือ คุณเนี่ย คุณเนี่ยมัวแต่เอ่อไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะไปช่วยเหลือคนอื่นมัวแต่ไปสนอกสนใจคนอื่นช่วยเหลือคนรอบข้างคุณนะแล้วก็ ทำให้เอ่อทางแฟนคุณน่ะเอ่อไม่พอใจนะคือคุณเนี่ยไปให้การช่วยเหลือคนอื่นด้วย อาจจะมีเรื่องเข้ามามีคนมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณก็ช่วยเขานะก็เลยมีปัญหาเข้ามาอีกว่าทำให้แฟนคุณก็ไม่พอใจว่าอืมตัวตัวเขาเองไม่สนใจดูแลแต่ว่าไปเอาอกเอาใจคนอื่นรอบข้าง นะที่ไม่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เป็นบุคคลที่สามหรืออะไรนะคะแต่ว่ามัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านอะไรว่างี้เหอะ นะคะเออก็แค่เป็นเรื่องจุกจิกกวนใจธรรมดานะคะ เรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่าขัดใจกันบ้างนะด้วยความน้อยน้อยอกน้อยใจคุณมีเวลาให้เขาน้อยไปอืมแฟนคุณก็ไปคิดอะไรแบบลบๆโดยที่ไม่มีเหตุมีผลนะคะเออต่อไปนะคะ ต่อไปนะคุณได้ คุณได้เอ่อไพ่ ไพ่แพนดอร่าค่ะไพ่แพนดอร่าเนี่ยเอ่อ all gift เนี่ยคือความหมายเนี่ยเอ่อไพ่อพอคลิปเนี่ยจะมีไพ่อันนี้ขึ้นมาฮะ เอ่อไพ่อันนี้เนี่ยเป็นไพ่ของเทพเจ้านะคะอืมเป็นเทพเจ้านะ เป็นเทพเจ้าเนี่ยจะถือจะถือกล่องนะคะ ถือกล่อง กล่องเนี้ย กล่องเนี้ยมันเป็นกล่องของปาฏิหาริย์ค่ะนะคะกล่องเนี้ยจะใส่คำอำนวยพรนะใส่พรของพระเจ้านะ จะใส่พรของพระเจ้าอืม เนี่ยค่ะ คือคุณจะมีปาฏิหาริย์เรื่องความรักนะคะเอ่อ เทพเจ้าเนี่ยจะให้ปาฏิหาริย์นะบันดาลนะเอ่ออันนี้เฉพาะความหมายของไพ่ใบนี้นะจะดลบันดาลนะจะขจัดปัดเป่านะปัญหาความรักนะของชายกับหญิงนะเอ่อขจัดปัญหาเอ่อสิ่งที่คุณเนี่ยไม่เข้าใจกันเนี่ย นะสร้างความสัมพันธไมตรีนะปรับความเข้าใจกันจนดีนะทำให้ความรักของคุณเนี่ยจะกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิมนะคุณจะผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปนะจากช่วงต้นๆกลางๆเดือนแต่พอปลายเดือนมาเนี่ยคุณได้รับพรนะรับพรจากพระเจ้านะอืมกล่องแพนดอร่าเนี่ยมันเป็นกล่องที่เทพเจ้าซูสนะส่งมาให้นะคะเป็นคำให้พรสำหรับ เอ่อความรัก โดยเฉพาะ นะคะถ้ามีปัญหามีเรื่องเอ่ออะไรต่อให้หนักให้หนาสากันขนาดไหนนะหรือแตกแยกกันไปนะเอ่อชายและหญิงคู่นั้นจะกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วรักกันมากกว่าเดิมด้วยนะคะเพราะสร้างสัมพันธไมตรีนะได้พรจากพระเจ้านะคะได้พรจากเทพเจ้าซูสนะคะอืมเอ่อในกล่องนี้ก็จะมีอัญมณีนะคะเป็นคำอำนวยพรนะคะ อันนี้ อันนี้เนี่ยก็คือทั้งหลายทั้งแหล่นะก็คือคุณทำงานมากเกินไป นะอืม เลยทำให้มัวแต่ยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านเขานะทำให้แฟนคุณไม่พอพออกพอใจคิดมากคิดว่าคุณมีอะไรนอกลู่นอกทางนะคะ เออแม่หมอจะทายอะไรต่อเนี่ย ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างนะในการดำเนินชีวิตเรื่องความรักเนี่ยตอนนี้ของคนวันพุธเนี่ย ก็มีติดขัดบ้างนิดหน่อยก็แค่เรื่องแฟนคุณคุณก็เอาให้อยู่แล้วกันนะอธิบายให้เธอหรือเขาเข้าใจนะ แล้วเดี๋ยวอะไรเนี่ยจะดีขึ้นนะแล้วคุณเนี่ยก็ควรจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้านนะนะเรื่องอะไรเรื่องอาจจะเป็น คบหาสมาคมกับคนอื่นนะลดความสัมพันธ์จากคนอื่นบ้างนะแล้วก็กลับมาดูแล เขาและเธอนะส่วนคนที่อันนี้คนที่มีครอบครัวนะคะ ในสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ที่มีความรักของผู้ที่มีครอบครัวก็จะมีความสุขดีไม่มีอะไรที่เข้ามากระทบกระเทือนมากนักนะเป็นเรื่องของอารมณ์คิดมากคิดเล็กคิดน้อยบ้างนิดหน่อย นะซึ่งเป็นเรื่องที่ จินตนาการ imagine ไปเองของแฟนคุณ คิดว่าคุณจะมีคนใหม่อะไรทำทำนองนี้นะคะ เออสำหรับคนที่ไม่มีคู่เคียงกายนะคะก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณคุณเป็นคนดีนะคุณมีโอกาสนะคะ Jet of Pentacles เนี่ยคือหมายความว่าโอกาสโอกาสของความรักของคุณเนี่ยจะเข้ามานะในเร็ววันนี้นะ อืม เพราะว่าสิ่งที่คุณต่อสารอะไรไว้เนี่ยกับใครเนี่ยจะมีคนเห็นความดีของคุณเห็นคุณเป็นคนขยันทำงานทำมาหากินนะคะอ่าคุณก็ตั้งอกตั้งใจทำงานนะแล้วก็เดี๋ยวแฟนคุณที่คุณเคยจีบจีบไว้ที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดอึดอัดชักช้านะพยายามปรับปรุงตัวในเรื่องความรักซะนะต่อไปพัฒนาการพัฒนาการของความรักของคุณก็จะเอ่อได้พบกับคนใหม่ๆนะคนใหม่ๆที่จะเข้ามาแต่ว่าคุณก็กลุ้มใจอยู่ค่ะรู้สึกเงียบเหงา เฉาโฉนะคะอือหือ โอ้โอ้ที่ผ่านมาอกหักรักคุดนะเข็ดขยาดมานะเออทำยังไงจะมีคนมาดามอกคุณทำทำยังไงจะมีคนมาช่วยเหลือเอ่อมา support เอ่อมาดามหัวใจของคุณนะให้คุณชุ่มชื่นนะเหงาหงอยเสียเหลือเกิน ก็ไม่ต้องกลัวนะคะคนวันพุธนะจะพบกับคนใหม่ๆนะแต่คนใหม่ที่คุณจะพบเนี่ยที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะเป็นคนเอ่อ เป็นคนอ่อนหวานเป็นคนอ่อนไหวนะเป็นคนใจดีเป็นคนหน้าตาดีนะเป็นคนออกขาวๆนะคะ อืมออกขาวๆนะคะเป็นเป็นธาตุน้ำค่ะเป็นคนราศีกรกฎานะคะพฤศจิกาและมีนนะคะนะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนสวยนะเป็นคน popular นะรูปร่างออกขาวๆนะคะใจดีอ่อนหวานมีเมตตานะคะแล้วก็เป็นคนที่ดูจะเป็นคนที่มีศีลธรรมนะคะชอบเข้าวัดเข้าวานะอืม แต่ว่าเอ่อ คุณก็จะพบกับคนคนนี้นะคะซึ่ง จะช่วยช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะแล้วจะสามารถพัฒนาต่อไปถึงขั้นว่าจะคบหาเป็นแฟนกันโดย โดยเอ่อ โดยคำอำนวยพรนะคะที่ประทานจากเทพเจ้านะหรือสิ่งทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย นะคะก็เป็นปาฏิหาริย์นะคะคุณจะได้พบคนที่ ถูกใจนะ แล้วต่อไปเนี่ยอาจจะพัฒนาเป็นแฟนคุณต่อไปในภายภาคหน้า นะคะแล้วก็เป็นคนสวยคนหล่อด้วยค่ะ นะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่หมอก็ขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะมิถุนายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบมีผลไปถึงเดือนกรกฎาเลยนะคะอืมเพราะว่าแม่หมอเริ่มดูช่วงกลางเดือนนะคะ เอ่ออิทธิพลของไพ่ก็ครอบคลุมไปถึงนู่นเลยอ่ะกรกฎาเลยละค่ะ นะต่อเนื่องกันไป ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเอ่อการงานดีค่ะรอฟังข่าวดีนะการเงินติดขัดนะคะต้องตึงมือมีเงินรายได้ทางเดียวงาน sideline ไม่มีเข้ามานะคะเอ่อหยุดนิ่งนิดนึงค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเข้าของเสียหายก็สรุปว่าให้คุณตรึงเงินไว้นะช่วงเดือนนี้ความรักเนี่ยดีค่ะมีแค่เรื่องว่าแฟนหงุดหงิดนิดหน่อยนะคะอืมแล้วก็คิดมากคิดว่าคุณนอกใจคิดว่าคุณไม่สนอกสนใจคุณก็แก้ไขสถานการณ์ปรับปรุงพัฒนาต่อไปในวันข้างหน้านะคะเอ่อคุณจะได้เอ่อเรื่องความรักเนี่ยคุณจะได้พรจากพระเจ้านะคะได้พรจากสิ่งดีๆนะเข้ามาทำให้คุณเนี่ยเอ่อพัฒนาและ ได้พบความรักที่สุขสมหวัง สมปรารถนา ไม่ว่าอะไรปัญหาเรื่องความรักจะถูกกระจัดออกไปทั้งคนโสดและคนที่กำลังหาแฟนอยู่และครอบครัวคนที่มีครอบครัวทุกอย่างเนี่ยมันสรุปด้วยไพ่สองใบนี้นะคะก็คือว่าทุกอย่างอาจจะเป็นไปในในทิศทางที่ดีนะ ความรักจะสุขสมหวังดีใจค่ะที่ผ่านมาแม่หมอดูดูหลายวันนี่ความรักไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะคะของคุณวันพุธเนี่ยความรักเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยเองนะแล้วก็ความรักสวยงามดูดีดูหรูหราเอ่อดูเอ่อชื่นมื่น สมปรารถนานะคะสำหรับคนวันพุธถ้าอย่างนั้นแม่หมอขอจบคำทำนายนะทั้งเรื่องการงานการเงินความรักของผู้ที่เกิดวันพุธต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นของเอ่อคนวันพฤหัสเลยนะคะสวัสดีค่ะ